มาดูเรื่องของการปราบปรามแก๊งสแกมเมอร์กันบ้างนะคะ นายกรัฐมนตรียืนยันนะคะว่ารัฐบาลเดินหน้าปราบปรามอาชญากรรมออนไลน์ทุกรูปแบบตลอด สอง เดือน โดยสามารถดำเนินคดีสแกมเมอร์ได้จำนวนมาก พร้อมกับย้ำว่าการดำเนินคดีมีขั้นตอนทางกฎหมายค่ะ นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนถึงการปราบปรามแก๊งสแกมเมอร์ว่าเมื่อสองวันก่อนได้ร่วมแถลงข่าวกับตำรวจและปปงอายัดทรัพย์ชาวต่างชาติและเครือข่าย สาม กลุ่ม ทั้งเงินในบัญชีที่ดิน หุ้น รถยนต์ เรือยอชต์และทรัพย์สินอื่นๆ รวมมูลค่ากว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาท สะท้อนความตั้งใจของรัฐบาลที่จะปราบปรามอาชญากรรมออนไลน์ พร้อมย้ำว่าการดำเนินคดีมีขั้นตอนทางกฎหมาย
มีรัฐบาลไหนที่ ที่ทำได้เช่นนี้ ตอนบ่ายประกาศรายชื่อสแกมเมอร์เครือข่ายเส้นทางเงิน ยึดทรัพย์อายัดทรัพย์ บ้านที่ดินเรือยอชต์ใบหุ้นเงินสด หนึ่งหมื่น สองพันล้านบาทใช่ไหมสามร้อยแปดสิบหกล้านเหรียญสหรัฐ พอพออายัดเสร็จก็บอกเอาแล้วทำไมไม่ดำเนินคดี คนถามก็ไม่เคยรู้เรื่อง อายัดที่ไม่อายัดที่เขาก็ดำเนินคดีต่อทันทีมันมีขั้นมีตอน
นอกจากนี้นายกรัฐมนตรียังกล่าวถึงปฏิบัติการทลายเหมืองบิตคอยน์เถื่อน Operation Copperhead ในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครและอุทัยธานี ยึดอายัดเครื่องขุดกว่า สามพันหกร้อย เครื่อง ซึ่งจากการสืบสวนพบว่าผู้บงการรายใหญ่มีความเชื่อมโยงกับกลุ่มจีนเทาในเมียนมาและลักลอบใช้ไฟฟ้าทำให้รัฐสูญรายได้กว่า สามพัน ล้านบาทตอนนี้ได้สั่งการผู้ว่าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเพื่อตรวจสอบและขยายผลแล้ว เพราะเชื่อว่าอาจมีแก๊งอาชญากรรมออนไลน์รายอื่นที่ใช้ไฟฟ้าของไทยด้วย ยืนยันว่ารัฐบาลทำงานเพียง สอง เดือนก็สามารถดำเนินคดีสแกมเมอร์ได้จำนวนมาก
เมื่อวานผมก็ เชิญผู้ว่าการไฟฟ้าภูมิภาคมา แล้วก็ บอกให้ไปดำเนินการ การดำเนินการอย่างนี้มันก็จะเห็นได้ว่าเอ๊ะเดี๋ยวมันจะมีขาใหญ่รายอื่นอีกหรือเปล่า ที่ลักไฟใช้ขนาดนี้ไอ้พวกจีน เทาจีน พวกนี้มันยังใช้ มันยังขนาดมันเป็นคนคนคนต่างชาติมันยังแอบใช้ไฟของไทยได้ และขาใหญ่ประเทศไทยมีหรือเปล่าเราก็ต้องไปดู มันก็มันก็เกิดการขยายผลมากมายนี่นะครับ สองเดือนเอง นะทำงานกันหมดทุกคน
ล่าสุดศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศหรือสปอสตำรวจภูธรภาคห้าได้จับกุมผู้ต้องหา ห้า คนตามหมายจับศาลจังหวัดเชียงใหม่ที่ทำหน้าที่กดเงินให้กับแก๊งสแกมเมอร์หลอกประชาชนลงทุนในแอปพลิเคชันปลอมก่อนจะส่งส่งเงินให้กับหัวหน้าขบวนการชาวเมียนมาก่อนแจ้งข้อหาร่วมกันฉ้อโกงประชาชนและอ้างยี่ส่งดำเนินคดีตามกฎหมาย ทั้งนี้ตำรวจยังย้ำเตือนประชาชนว่าอย่าหลงเชื่อการชักชวนลงทุน โดยอ้างว่าใช้เงินน้อยแต่ให้ผลตอบแทนมหาศาล หากพบให้สงสัยไว้ก่อนว่าอาจเป็นมิจฉาชีพ และสำหรับคนที่รับจ้างเปิดบัญชีม้า ตำรวจย้ำว่ามีความผิด และจะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายด้วยเช่นกัน
จันลาครับ